สบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีพี่น้องประจุปุษุคนเด้อนโมนีมนสบาระสิมาเอาเครื่องเด้อปาทุกคนมาหับสมน้ากันเนาะนทุกคนตอนนี้เม็นมาเอาเครื่องเนาะมาเอาเครื่องที่พระเจ้าอันฝากมหเป็นเครื่องตัดยาทุกคนสั่งเครื่องปักซัน Các lăm mười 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 lăm อันนี้บ่มีมีเป็นแนวตนัใส่เล็กอันนดิเล็กนี่ยที่จามันเป็นนะนีนีะอันนี้ะเห็นบ่เออคือว่าบักใหญ่เนาะครบเนาะโอเคอ่าครบแล้วครบแล้วแต่งงานเนาะมันสิมันสิโอเคบ่นสิใส่ใส่ดีบ อันี้สองอันอนนี้สองอันอ <Yeah> ันน UH ี้อนนึ่ก่อนเดสองนเบิ้ลทีนี่อสมพ่อเลยอันนี้บมนี่นี่คอนเดตของเขาซีนบอกว่าจะโอนจะโอนนะมเบ้คือนละราคาราคาถือชุดอเปนงสมมราคาสี่แสนแถ้า่ะหาแสนเนี่ย มันใส่บ <thing> ังลองลองเบังราคาถึกเองได้ใจนะบอกเขาเย็นมันเป็นของกบอริงดิบัมีหอดอ่างซ้ำคอยถามไปอยู่แต่เขาเจากรบปุกตกเ่ยว่าคอนแบะมันใส่พลลบระดับไฟฟ้าเท่ากับจักรวนไปเจ้ากรบปุกตกเข้ามาอืมอือันนี้แม่จะมาบอ ตงแตะนีลูกเนเอ้ยของผสมราคาเหนือทุกคนเนาะธรรมดาก่อนเด็ดของกระ,ะนะกกจำสติอ่าบอกจำนวนอันเท่รโพรหลุกลนรับพิพากย์่ใส่แต่รับพิ้าก่ากับเท่นรับพฟ้า กรสิทีิ์ก่อนนี่ทุกคนสากแบบก่อนเนาะจะเป็นไฟแดงเห็ดบุเป็นวะนี่ขอให้บุเป็น,หนเห็ดบ, <c oughs> บุเป็นสั่งเห็ดบุเป็นสั่ง ประกอบคอลบอฮะคอลบอฮุ่งเฮ็ดเนีบมาพี่นี่ก่อเอายังใส่ที่ได้ได้นะน้อยเเบงต่ียางมันก็หูล้ว่ามัน ทำดูดิใสะคันที่บริษัทใส่แล้วป้องกันเลยดิอืใส่อยู่เข็มอยู่อันนั้นมันพุน่น <c oughs> อยู่บนมีดมันพุน่นเออป้องกันกับมีดโน่ no. ใส่เนี้ยนดิอืมอือขับได้ ช right? oh, sí. um, ่ดามันบ่คงหอมพักบมด้แล้วดีดีว้นใส่เข็นั่นแหละเรยป้องกันนันบนนีดมันฮิฮึยงก่อบังกะนเอเมนจะอามีตัวนั้นใส่ทีบ่อามีได้ใส่

อะไรนคะอืมใส่บุตรใส่พี่จะใส่เส่นสมินไพรจะใส่ใ,ส, <c oughs> ใส่ใส่ในเจน,นี้น่องกินโอ้โยหงกินจะได้น่หอกสีนเก้าสิบเก้าสามหาแซนสี่นเก้าเซนดีว่มันมีรุ่น,น,นลนนะพันบาทพันปลายกันี้ khẩu đây, ế nó toàn khẩu à, toàn khẩu cũng một khẩu vậy đó, à, thêm xịn thêm in thêm thêm, nhiều đít tắt bà nhiều đít tắt, kinh nó có một con องเยดีไซนมันเลยมีแบบจับแล้นี่นะมันกินนี่มันอยู่ในนี่นัเเออเออเอานีไซน์ก็เอาไปลงอันนี้มันกระงมันคุ้นี่คุแล้วี่เนี่ออมันอีกกระงไงโอ้ย เนาะเอาคู่เ่อรยู่นอ่ก็นั่นบอเอาเอาไามเอาเนาะเอาแบบมั่น่ะเออเอาด้วยอ่าบุได้ยิ่งนอร์ทอ่เอามันอยู่ในิหานอยู่แล้วเอานี่เด๊ก็แบบนี้แลไปใช้ใจเย็นเออมาถือเออเฮ้ยชื่อน้อมันเหรอเฮ้ หันไปเลต้องต้องจับไว้ใช่ไมจับอือจับอืมคัดไ้ก็ได้หมดเ,เอ้าปาน้ามันเสื่อมอันนี้ยังอ้าวโมเมนต์ประกอบก่อนโมวะอ่นี่วะบ้างทึ่ง่ิดอ ฮะมันบางอยู่เทิงใช่ไหมมางอยู่ใช่เทิงใช่แข็งนี่ตีนี่โนี่นี่น <c oughs> ใส่ลงไปดีด้วยแล้นี่ประกอบแล้วเลยพี่น้องเอาออกเลยนะเฮ้ยตัดแต้มไปเสมอตันเลยนี่ใต้มมันเสมอกันไหมเดี๋ยวลุวงคุ้งใหญ่มากเวย้ย ยึดยึดมาๆมาๆมามม<า>่จบนะเจ้าปูเป็นะะปน,นะเอาลงคุง้งเหอถือมมวงเล้าเลนะ่น่ะ Mà không, này, này, à? Được, ăn ừ. à, nên không? phải miền này nè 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 nè

ไปเฮ้ยมือแฟนอยูบ่บ่สิทนได้จักษ์น้าเะมือ,มอเด้ออันโอ้ยโค้หนึ่งกด้ดอะไรเนาะอันเพื่นสิเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่ตัวนี่ลองใช้มีดตัวนี่งของเมืองทุกคนสลองเงอาไปบล็อกหน่อยลองเปลี่ยนมีดตัวนั่งของเมืองนะ ใครจะจับมีจับเขานโอ้โหเขาไปสร้างเฮ็ดเนาะหรือจักใบไงเขาขึ้นเบนี้แต่ผู้ชายตัดง่ายหยาเฮียนจานเฮ็ดนิดหน่อยมาให้ผู้หญิงตัดเล่นเห็นะการแข่งใบขายแบบนี้เห็นไหมเวลาอ่าแต่บุ้มีผู้ชายเน่ยเหรอเออบุ้มไปตัดให้หยานะให้ผู้หญิงมา โอ้ยน้อยใครเฮ็ดก็ได้พี่ยิงเ็ดได้สเ็ดก็ได้เบิ่งยิงก็เมื่อยเติเด้มันดีๆเด้อได้อยู่ดอดีๆเด้อลวขอกจักอันเฮ็ดบ่เป็นบ่ลบ่เพิ่นจักใหญ่นก็เฮ็ดบ่เป็นน่มันคือบ่แพ้ ทางนี้เ <laughs> อ <laughs> ออ, <laughs> อันนี้ <laughs> มันปีน <laughs> แม่นแล้ว <laughs> ม, <laughs> นะมันปีนนี่นะมันปีนใส่ทั้งปีนเ <laughs> ท้าเอ้ย <laughs> มาลองเบิง่ง <laughs> บ่ <laughs> อนขึ้นเถ้าเออเสียงเสียงคี้ข่อยลงยเป็นยงแป๊บหนึงเบิ่งก่อนมันบอกเขาว่าแป๊บหนึงหรือปะอ่ <laughs> าไมนเป็นไรบอกเขา ต้องให้ตัดยังสั้นตัดงาไหมบอสเบิดูมันหมุนไปทางไหนเดีนี้ฮะเบิ้งยเปลาบอปล่อยเอาขึ้นมานิบอสบกสบอสบอสบเสบอบอเอบอสออบอสบอสอออสอบอสบกส่ออออออสอบอสอส้อ มันบอกเขาใส่เนี่ยมันเป็นนั่นี่เนี้ยเขาต้องเขาต้องใส่นะงามันยูเขา่เบิ่งนเลนี่ขาต้งใส่งามันจันยูุ่ดจรงางนของเเาลงีเาตันนึงหสัคมัน,น,นงามย,า,มย,า,มยาวเกิน ทเัขียนเลยลยบอกคนชื่อแเ้าจ็ตัดได้เป็นจะตัดได้ต้องนิน่อยเออเอาราคาใหม่เดี๋ยวบอกเอาราคานี่งานี้ม่ได้เรื่องตั้งมอหน่อยเลยเนาะเขียนเด็กเขาเอ๋ยเน่ยเขาก็ยังบุษยส่กินไหมแต่ว่าตัวนี้มันต้องตัด 那没。